My everything. 별처럼 쏟아지는 운명에
나의 생애를 인류 봉사에 바칠 것을 엄숙히 서약하노라.
ซงจุงกินักแสดงชาวเกาหลีใต้วัย 31 ปีผู้รับบททหารกล้าหน้าหวาน
나 는 인종, 종 교, 국 적,
กัปตันยูชีจิน
사회적 지위를 초월하 여
ในซีรีส์ Descendant of the Sun ที่ทำเรตติ้งสูงถล่มทลายในเกาหลีใต้ถึงร้อยละ
오직 환자에 대 한 나의 의무를 지키 겠노라.
38.8 ในตอนสุดท้าย นับว่าสูงสุดในรอบ 4 ปีของวงการซีรีส์เกาหลี ยังไม่รวมถึงความนิยมในการชมผ่านทางออนไลน์ จากผู้ชมทั่วเอเชีย ซึ่งถ้าวัดจากการเข้าชมจากเว็บไซต์ iQIYI เพียงแค่ 4 ตอนแรกในประเทศจีนก็มีจำนวนกว่า 200 ล้านวิว
의 사면 남친 없 겠네요.
ความนิยมที่เกิดขึ้นทำให้พระเอกหนุ่มได้รับการโหวตให้เป็นสามีต้นแบบและเป็นคนดังที่ได้รับความรักมากที่สุดจากผู้ชมในประเทศจีน
군 인이면 여친 없겠네 요?
และแม้ในประเทศไทยเอง ซงจุงกิก็ได้รับฉายาว่าสามีแห่งชาติ
멋있지만 너무 위험하고 위험해서 싫은데 눈 마주친 모든 순간이 매력적이죠.
뭘 할까요, 내가? 사과할까요? 고백할까요?
How many times have I told you you're more likely to get shot being around a guy with a gun? And then one day,
고백할까요?
태양의 후예 최 고 의 명 대사와 명장 면 을
옆에 못 있 어 줘 요. 그러 니 까 꼭
한 번에 감상 하 는 시간.
몸 조 심 해 요.
ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์อันหล่อเหลาของ ซงจุงกิเท่านั้น แต่ด้วยบทบาทเนื้อหากระบวนการผลิตซีรีส์ของเกาหลีใต้ที่มีคุณภาพในทุกขั้นตอน รวมถึงนักแสดงที่นำมาร่วมแสดงล้วนส่งเสริมให้ซีรีส์เรื่องนี้ครองใจผู้ชม
เราทำสั้นๆสั้นๆยาวๆตอน
จนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีถึงกับเอ่ยปากแนะนำให้ไปชม และจะให้ทุนสร้างละครที่มีเนื้อหาส่งเสริมความรักชาติในรูปแบบนี้ จากความสำเร็จของซีรีส์ Descendant of the Sun ส่งผลให้ ซงจุงกิกลายเป็นพระเอกเกาหลีอันดับหนึ่งของเอเชีย
Sweet 한 남자 는
และกลายเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์คนใหม่
솜사탕을 먼저 먹 고
ซึ่งทำให้เขามีรายได้แค่ในประเทศจีนถึง 16 ล้านหยวน
쿨한 남 자는 블라스트 를 먼저 먹 지.
หรือ 68 ล้านบาท
난 항상 너 먼저.
ในขณะเดียวกันพระเอกหนุ่มยังรับตำแหน่งทูตวัฒนธรรมเกาหลีควบคู่ และเตรียมที่จะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ Battleship Island ในเดือนกรกฎาคม
여기서 뭐 합 니까?
ซึ่งในเรื่องนี้เขายังคงรับบทเป็นทหาร
보고 싶은 데 어떡합 니까?
그리고 태후아.
ย้อนกลับไปก่อนที่ ซงจุงกิจะกลายเป็นที่รู้จักในนามของกัปตันยูชีจิน เขามีความโดดเด่นทั้งทางด้านการเรียนและกีฬาตั้งแต่เด็ก จุงกิปรากฏตัวในโทรทัศน์ครั้งแรกในรายการ Quiz Korea ของช่อง KBS และชนะเป็นอันดับที่ 2 ด้วยความหล่อและเก่ง เขาจึงได้รับการชักชวนเพื่อเริ่มต้นงานในวงการบันเทิง
세상 어디에도 없는 착한 남자 송중기. 하지만 그에게 또 다른 반전 매력이 있었습니다. 송중기 씨의 매력 속으로 빠져.
จากบทบาทหนุ่มทะเล้นในซีรีส์ย้อนยุค ซองยุงกวาน Scandal และรับหน้าที่พิธีกรร่วมในรายการโทรทัศน์ยอดฮิตอย่าง Running Man ทำให้ซงจุงกิเริ่มมีชื่อเสียง กว่า 8 ปีที่เขาเริ่มต้นอาชีพนักแสดง และในที่สุดในปี 2012 เขาก็ได้รับบทนำในซีรีส์เรื่องแรก
뻥치지 마세요. 태 산 만 준 다 면서 목숨이 라도 바쳐 요.
The Innocent Man ที่ตีบทแตก รวมทั้งยังได้แสดงภาพยนตร์ที่ทำรายได้อย่างสูงเรื่อง A Werewolf Boy ซึ่งอาจจะนับได้ว่าเป็นจุดสูงสุดด้านการแสดงของเขาในขณะนั้น แต่ใครจะรู้ว่าหลังจากเข้ารับใช้ชาติ 2 ปีและปลดประจำการ จุงกิได้ตัดสินใจรับบทกัปตันยูชีจินใน Descendant of the Sun ซึ่งทำให้เส้นทางความสำเร็จด้านการแสดงของเขาดูเหมือนจะไปไกลกว่าเดิม
My everything. 별처럼 쏟아지는 운명
ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน
사람을 만나고 멈춰버린 내 가슴 속에 단 하나의.